สวัสดีค่ะ พบกับน้องปอนอีกแล้วนะคะ น้องปอน HRDI Cafe นะคะ วันนี้นะคะน้องปอนจะมาเสนอ พีชและ กาแฟนะคะ ก็คือ Peach Coffee นั่นเองนะคะ ค่ะ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะคะ ก็คือไซรัปพีชของแบรนด์อะไรก็ว่ากันไปอ่ะปิดนิดนึงเนาะ เราไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> อ่า อะไรก็ได้นะคะ นี่คือหนูน้องปอนใช้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ แล้วก็ของแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ พีชสดนะคะ แล้วก็น้องปอนใช้กาแฟ สองช็อตก็คือ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ วันนี้อ่ะร้านของเรานะคะ แต่ละวัน เจ็ด วันนะคะ กาแฟของเราก็จะมี เจ็ด ดอยนะคะ วันนี้น้องปอนใช้กาแฟสบเมยนะคะ อ่า ไปเลยค่ะ ใช้ไซรัปพีช สามสิบมิลลิลิตร เทเข้าไปเลยนะคะ อ่า น้องปอนลืมน้ำนะคะ ค่ะ เมื่อกี้น้องปอนลืมพูดถึงน้ำนะคะ เราเอาน้ำประมาณเอ่อสี่ออนค่ะ สี่ออนก็คือประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ผสมกับน้องเข้าไปเลย นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นง่ายๆ เราก็ใส่น้ำแข็งพร้อมดื่มเลยนะคะ ปงปงปง เพื่อความสวยงามและปังของเรา นี่ค่ะ ช็อตกาแฟของเรานะคะ ใส่เข้าไปเลยนี่ อุ้ยทำไมน้องย้อยจังเลย ขอโทษด้วยนะคะ แอบจะไม่สวยนิดนึงนะคะ อ่า เรียบร้อย จากนั้นเราก็แต่งหน้าแต่งตาน้องได้เลยนะคะ สวยงาม สวยงาม นี่คือของแต่งหน้าของเรานะคะ จะเอาใส่ไปเลยนะคะ อ่า ช้อนเราก็ไม่มีนะคะ เราออกมาทำนอกสถานที่ นี่ค่ะ สวยงาม นี่ ทำไมเลอะจังเลย <laughs> นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย สีน้องก็สวยงามนะคะอ่า ต่อไปเป็นการชิมนะคะนี่ สวยงาม แอบคนนิดนึงนะคะ อืม น้องพีชนะคะไม่ทำให้รสกาแฟ เขาเรียกว่าอะไรหายไปจนหมดนะคะจะมีกลิ่นอายของไซรัปพีชนิดหน่อยนะคะเข้ากันได้ดีเลยค่ะแล้วก็มันจะทำให้ความเข้มของกาแฟลดลงด้วยค่ะ อร่อยมากเลยแต่ไม่เสียรสชาติกาแฟนะคะเข้ากันได้ดีนะคะไม่ต่างอะไรกับอ่า Orange Coffee อะไรพวกนี้คล้ายๆกันค่ะแต่พีชจะหอมกว่านะคะ น้องปอนชอบค่ะ ชอบชอบ อ่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะถ้าชอบนะคะสามารถทำเองที่บ้านได้เลยนะคะ กาแฟเราจะกลั่นจากอะไรก็ได้เป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ใหญ่หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรมอคค่าพอตหรือว่า drip เอาก็ได้นะคะ กาแฟของเรา เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรทำได้หลายวิธีค่ะที่จะเอามาผสมกับน้องพีชนะคะ มันเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่อย่าลืมนะคะกาแฟ ของเรามีเจ็ดยอดดอยวันนี้น้องปอนใช้ สบเมยนะคะเรามีอีกหลายดอยให้ทุกท่านนะคะเลือกซื้อนะคะอย่าลืมติดตามเพจแล้วก็ติดตาม YouTube ของน้องปอนด้วยของร้านด้วยนะคะอยากได้ดอยไหนอะไรยังไงสอบถามพี่ๆแอดมินได้เลยนะคะวันนี้นะคะน้องปอนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย